สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 10 ตุลาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 9 นะครับผม สำหรับวันที่ 9 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 4 กับ 3 นะครับผม สำหรับ 3 ดับไปนะครับผม ก็มาเฉพาะ 4 นะครับผม มา 4 5 5 4 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็มาในชุดเบิ้ลนะครับผม 77 ในรอบพิเศษ แล้วก็ในรอบ VIP นะครับผม 77 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 10 สำหรับวันที่ 10 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 3 กับ 0 นะครับผม 3 ก็จะมี 3 2 3 4 3 5 3 7 และก็ 39 นะครับผม สำหรับ 0 ก็จะมี 02 03 04 05 และก็ 07 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ 3 กับ 0 นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม ก็จะมี 0 0 1 1 2 2 3 3 และก็ 5 5 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมมี 132 534 502 และก็ 705 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ